ชาวเน็ตลือให้แซ่ดเห็นเวียร์ควงสาวเช่ารถ เธอคือใครนางเอกช่อง7หรือเปล่า ชาวเน็ตถกกันแซ่ดหลังกระแสข่าว Talk of the Town ปิดฉากรัก 9 ปีของเบลล่ารานี และเวียร์ ศุกลวัฒน์ล่าสุดรายการข่าวไทยแลนด์รายงานอ้างอิงรายการเพจมันบันเทิงทางช่อง 8 ว่ามีการเปิดเผยข้อมูลก่อนหน้าข่าวการเลิกราจะหลุดรอดออกมาว่าหนุ่มเวียร์เพิ่งพาสาวสวยคนหนึ่งไปเช่ารถที่จังหวัดน่าน โดยแต่แรกเริ่มนั้นพนักงานคาดว่าเป็นเบลล่าแต่ถามไปถามมาบอกไม่น่าใช่ ยิ่งพอข่าวรักร้าวหลุดก็เลยกลายเป็นประเด็น ต่อมาเพจจอมเมาส์มอยอย่างเจมอย108ยิ่งมาขยี้ประเด็นนี้โดยแชร์โพสต์ดังกล่าวและเผยข้อมูลว่าพี่บอยวันเทิงออกมา confirm ว่าเวียร์และเบลล่าเลิกกัน อีกคน move on แล้วแต่ไม่บอกว่าใคร งานเต็นท์รถเช่าที่ confirm ว่าเห็นเวียร์เบลล่ามาเช่ารถด้วยกันก็โป๊สิ เอ้าสรุปพี่เวียร์ไปกับใคร ปอรอ งั้นต่อไปเรียกกูว่าแฮชแท็กอีพีเมียพี่เวียร์ด้านชาวเน็ตเข้ามาแก้แทนอย่าเพิ่งไปคาดเดาอะไรมากรอฟังทั้งสองคนพูดก่อน บอกเม้นอะไรดูเงินในกระเป๋าด้วย และซัดกลับไปว่าบางทีผู้หญิงคนนั้นอาจจะเป็นสาวพระพายรามิดานางเอกช่อง7ที่ร่วมงานกับพี่เวียร์ในละครเรื่องใหม่กงน้ำผึ้งที่กำลังถ่ายทำอยู่และไปเช่ารถมาเข้าฉากอะไรแบบนี้ก็ได้ อย่างไรก็ตามเพื่อความชัวร์ที่สุดก็คงต้องย้ำคำเดิมรอฟังทั้งคู่ออกมาพูดความจริงกันอีกครั้งจ้า